เข่าเสื่อมต้องระวัง โรคเข่าเสื่อมใครเป็นอยู่ ห้ามลงบันไดแบบนี้นะครับ การลงบันไดแรงๆแบบนี้ห้ามเด็ดขาด รู้ไหมครับว่าเพราะอะไร การที่ข้อเข่าเสื่อมนั้นแปลว่าน้ำไขข้อมันน้อย ทำให้กระดูกอ่อนของข้อมันสีกัน ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บใช่ไหมครับพอคุณกระแทกด้วยการขึ้นลงบันไดบ่อยๆไปเรื่อยๆทำให้ตรงนั้นสีกันแล้วก็มันลึกเข้าไปคนเป็นข้อเข่าเสื่อมหลายๆคนหัวเข่ามันจะโกร่งแบบนี้ การรักษาเข่าเสื่อมสิ่งแรกเลย ถ้าอ้วนต้องไปลดความอ้วนเลยนะครับเพราะว่าการที่คุณอ้วนน้ำหนักมันจะไปลงที่หัวเข่าเยอะมันก็จะเสื่อมเร็วขึ้นครับอันดับที่2ลดการเสียดสีอย่างที่บอกการที่ขึ้นขึ้นลงลงบันไดถ้าบ้านคุณมี2ชั้นให้ไปอยู่ชั้นที่1อันดับ3ห้ามนั่งส้วมยองหรือนั่งยองแบบนี้ให้นั่งชักโครกหรือนั่งเก้าอี้ที่มันเป็นการหย่อนขาได้นะครับอันดับ4อาการแบบปวดมากๆหรือปวดแบบทนไม่ไหวสามารถใช้ยาสามัญประจำบ้านได้ อย่างเช่นพาราเซตามอลอย่างนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าอาการมันเยอะมากๆจริงๆก็ให้ไปตรวจที่แพทย์เขาจะดูว่าเรามีเกณฑ์ผ่าตัดหรือเปล่าเพื่อนๆคนไหนเป็นข้อเข่าเสื่อมหรือปวดข้อเข่าอย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันได้นะครับ